สวัสดีครับสำหรับรถที่อยู่ข้างๆเราตอนนี้เราจะเรียกว่าเป็นรุ่นย่อยใหม่สำหรับตัว Next-Gen Ranger เราเรียกว่ารุ่น Next-Gen Ranger Stormtrak นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดสำหรับตัว Next-Gen Ranger เลยทีเดียว รุ่นนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของความหรูหรา อุปกรณ์ตกแต่งที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้งานอย่างแบบ extreme นะครับหรือเต็มรูปแบบเลยนั่นเอง เรามาดูนะครับว่าอุปกรณ์ของรถรุ่นนี้มีอะไรกันบ้าง ในส่วนด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็เราจะเห็นความหรูหราแรกก่อนเลย ก็คือเราจะตกแต่งภายนอกเนี่ยเราเรียกว่าเป็น glossy black นะครับ หรือก็คือสีดำเงานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกระจังนะครับ กันชนหน้า ซุ้มล้อหรือโป่งล้อนะครับ กระจกมองข้าง แล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวดำเงาเคลือบให้ทั้งหมด เพราะนั้นก็มันจะมีความแวววาวเมื่อเวลาโดนแสงนะครับ หรือเมื่อรถเปลี่ยนสีตัวนี้ก็จะสามารถเขาเรียกอะไรครับ สร้างความหรูหราให้ตัวรถได้ ถ้าเราสังเกตอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรครับ ชุดอุปกรณ์มาตรฐานใหม่สำหรับตัว Next-Gen Ranger เลย ตัวนี้จะเป็นเราเรียกว่าไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับ หรือถ้าบ้านๆเราก็เรียกว่าไฟ Spotlight นั่นเองนะครับ ซึ่งไฟ Spotlight ก็จะแน่นอนครับทำให้กระจังตัวนี้ดูมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น แล้วก็แตกต่างจาก Ranger รุ่นอื่นๆ แต่การใช้งานเนี่ยไฟตัวนี้จะทำงานติดคู่กับไฟสูงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของอะไรครับ ความสว่างเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่เราขับขี่ตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใหม่เลย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย Ranger ทุกโมเดลยังไม่ได้มีอุปกรณ์ตัวนี้ติดตั้งให้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากขึ้น พร้อมกันนั้นนะครับไฟหน้ายังคงเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ให้ทั้งหมดนะครับสำหรับ Stormtrak Stormtrak จริงๆเรามีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับก็คือเป็นรุ่นขับ สอง กับรุ่นขับ สี่ เรายังคงให้ไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี ทั้ง สอง รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ตอบสนองในเรื่องของการส่องสว่างที่ดีที่สุดแล้ว สามารถลดการแยงตารถที่สวนมาได้ ปรับความสว่างของไฟเนี่ยตามความเร็วของรถได้ แล้วก็แน่นอนครับ เลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยได้นั่นเอง ตัวต่อมาเราเรียกว่าการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ Stormtrak เราจะเห็นนะครับ trim ที่เราวางไว้ให้สำหรับกระจังทั้งหมดก็จะเป็น trim สีแดงนะครับ ตรงล้อก็จะมีขอบสีแดงให้มีอยู่ก้านหนึ่งที่เป็นสีแดง ตัวอักษรของ Stormtrak ด้านหลังก็จะเป็นสีแดง ภายในก็จะเดินด้วยด้ายแดง เพราะฉะนั้น Stormtrak เนี่ยเราจะเน้นการตกแต่งด้วยสีแดงเป็นหลักนั่นเอง พร้อมกันนั้นแน่นอนครับบนฝากระโปรงเพิ่มความหรูหราด้วยคำว่า Ranger ตัวใหญ่ๆเลยอยู่บนฝากระโปรงนะครับ ก็จะทำให้เราเห็นเด่นชัดขึ้นเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น แล้วก็พิเศษสำหรับตัว Stormtrak ที่เราเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเอง ต่อมาเรามาดูทางด้านข้างนะครับความหรูหราที่เราเพิ่มจากทางด้านข้างเราก็จะเห็นนะครับ ซุ้มล้อจากแต่ก่อนรุ่น Ranger ทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นซุ้มล้อแบบที่เป็นเขาเรียกอะไรครับเน้นเป็นพลาสติกหน่อยเป็นสีดำพลาสติก แต่นี้เราจะเป็นพ่นสีเป็นสีดำเงา เพิ่มความสวยงามเพิ่มมากขึ้น ล้อเป็นล้ออลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วให้เลยนะครับสำหรับ Ranger Stormtrak ยางไม่ได้ใหญ่มากนัก สามารถวิ่งได้ทั้ง on road off road พร้อมกันนั้นถ้าเราสังเกตเห็นนะครับหนึ่งก้านก็จะเป็นสีแดง ก็เวลารถวิ่งเราก็จะเห็นล้อรถเนี่ยมีสีแดงอยู่รอบนอกนะครับ ก็จะทำให้สวยงามเพิ่มมากขึ้น ตัวต่อมานับว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใหม่สำหรับรถกระบะในเมืองไทยเรานะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็นราวหลังคาแบบปรับได้อ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับว่าราวหลังคาเป็นลักษณะไหน โดยส่วนมากเนี่ยราวหลังคาที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราจะต้องการขนของในแนวยาวเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยเราจะต้องซื้อ rack หลังคามาเพิ่มถูกไหมครับ แต่ในตัวนี้ Ford ได้มีการดีไซน์ใหม่ เพื่อให้ราวหลังคาเนี่ยตอบสนองอุปกรณ์ต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการจะวางอยู่บนหลังคานั่นเองนะครับ โดยเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวราวหลังคาได้ แค่เรายกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวราวหลังคาให้เป็นลักษณะการวางของในแนวยาวของตัวรถได้นั่นเองอันนั้นก็ถือว่าทำให้ตอบโจทย์การใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับราวหลังคาแบบปรับได้ พร้อมกันนั้นนะครับ ของที่ยาวเราก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรครับ ตัวในการรองรับที่มากขึ้น โดยตัว Sport Bar ตัวนี้สำหรับตัว Ranger Stormtrak นะครับ เราก็มีตัวรองรับสิ่งของให้เมื่อเราดึงคันโยกเห็นไหมครับ เราก็จะมีตัวรับสิ่งของ ซึ่งทำให้เวลาของที่ยาวเกินหลังคาเนี่ย ก็จะสามารถระวางบน sport bar ได้ จากแต่ก่อนเนี่ย sport bar เราจะเน้นทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวถูกไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ย sport bar มันจะสามารถเอามาใช้ในการขนของตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการได้ ของอาจจะไม่ได้ยาวไม่เท่ากันถูกไหมครับ บางทีก็อาจจะยาวบางทีเราจะต้องวางไปเลยตัวกระบะ ซึ่งอาจจะทำให้ผิดกฎหมายได้ เพราะฉะนั้น Ford ก็เลยดีไซน์ตัว sport bar ที่สามารถปรับและก็เลื่อนได้นั่นเองนะครับ เราสามารถเลื่อนตัว sport bar ให้ไปถึงหลังสุดได้ เพื่อรับของในแนวยาวนั่นเอง อันนั้นตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับวงการรถกระบะนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ Ranger Stormtrak เรายังมีชุดอุปกรณ์ต่างๆ ที่มาตอบโจทย์การใช้งานในเรื่องของไลฟ์สไตล์ลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ตัวต่อมาเราก็จะเห็นในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับครับ Stormtrak เนี่ยเราจะเห็นตัวคำว่า Stormtrak ด้วยนะครับที่อยู่ตรงประตูด้านข้างนะครับอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นสัญลักษณ์ที่นูนออกมา แล้วก็เป็นโลโก้ที่มีความสวยงามมากนะครับ พร้อมกันนั้นมีสติ๊กเกอร์ที่เราให้มาในทุกรุ่นของ Stormtrak นั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับด้านท้ายของตัว Ranger Stormtrak เรานะครับ เราจะเห็นอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า Roller Shutter ไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ตรงนี้จะเป็น option pack เสริมนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งได้เองจากโรงงานนะครับ ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าตัวนี้ก็จะสามารถเปิดปิดได้จากรีโมทของลูกค้าเองนะครับ หรือก็คือมีปุ่มเปิดปิดให้อยู่ที่ด้านในของรถนะครับ เราจะสามารถเปิดปิดตัว roller shutter แบบเป็นไฟฟ้า โดยแค่สัมผัสเดียวนะครับ นอกจากนั้นฝาท้ายเมื่อเวลาเราปิด roller shutter แล้วเนี่ยฝาท้ายเราก็จะล็อกให้ตามการใช้งานของรีโมท ไม่ต้องเอากุญแจมาเสียบแล้วก็ล็อกนะครับ ตัวนี้สามารถล็อกที่ตัวฝาท้ายโดยใช้รีโมทได้เลยทันที เพราะฉะนั้นไฟท้ายของตัว Stormtrak ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับ นั่นก็คือเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มดวง เพราะฉะนั้นก็จะมีระบบต่างๆ ครบถ้วนมองเห็นไฟชัดเจน มาพร้อมกับระบบที่เราเรียกว่า blind spot ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือตรวจจับรถในจุดบอดได้ เพราะนั้นก็จะทำให้มีการเตือนเวลารถวิ่งมาทางด้านซ้ายและก็ขวา แล้วก็แน่นอนครับ ตัวอักษรคำว่า Stormtrak ที่อยู่บนพื้นสีแดง ก็จะติดมาที่อยู่ด้านท้ายเพิ่มความสวยงามของตัวรถเพิ่มมากขึ้น ต่อไปเรามาดูในเรื่องของภายในนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับตัว Next-Gen Ranger Stormtrak เพราะมันมีอุปกรณ์สำคัญหลายอย่างที่อยู่ด้านในนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา สำหรับภายในของตัว Next-Gen Ranger Stormtrak นะครับ ถูกตกแต่งมาให้เน้นถึงความหรูหรา และก็มีความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น ภายในเราจะเห็นว่าตกแต่งด้วยสี gloss black ทั้งหมดนะครับ ก็คือสีดำเงา เพราะนั้นก็จะดูแวววาว แล้วก็เขาเรียกอะไรครับ ตัดกับตัวหนังที่เราให้ พร้อมกันนั้น คุณลักษณะพิเศษสำหรับตัว Stormtrak ก็คือการเดินด้ายด้วยสีแดง ทั้งด้านหน้าที่เบาะนะครับ ที่ตัวแผงเบาะอะไรต่างๆ ก็จะมีเขียนคำว่าตัว Stormtrak ด้วย พร้อมกันนั้นมาพิเศษนะครับสำหรับตัวหน้าปัดดิจิตอลตัวนี้เราจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด สิบสอง นิ้วหรือก็คือเต็มนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูล ดูข้อมูลได้ง่ายมากขึ้น หรือเขาเรียกว่าครับตั้งค่าอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้น พร้อมกันนั้นจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้ว ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว Next-Gen Ranger Stormtrak สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงเป็นภาษาไทย ต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ทั้งหมด หัวเกียร์ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ก็จะเป็นหัวเกียร์แบบใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นหัวเกียร์ e-shifter นะครับ หรือคือเกียร์ไฟฟ้านั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดด้วยกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเกียร์ง่าย มีความปลอดภัยสูง และก็แน่นอนครับใช้งานเนี่ยมาพร้อมกับระบบช่วยจอดนั่นเอง เพราะเมื่อเราใช้เกียร์ไฟฟ้าก็จะมีความสามารถในการที่รถจะสามารถจอดให้เราได้เลยทันทีนะครับ เราแค่กดเพียงแค่นิ้วเดียว รถจะสามารถจอดให้ทั้งหมดทั้งในแบบทางขนาน แล้วก็เข้าซองนั่นเอง พร้อมกันนั้นเรายังมีระบบโหมดเลือกการขับขี่มาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวขับสี่เนี่ยเราก็จะมีให้เลือกถึง หก โหมด เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่เนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวรถได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราขับพวกออฟโรดเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ เพียงแค่เราหมุนไปโหมดถนนที่เราต้องการ เครื่องยนต์ระบบเกียร์ ระบบการทำงานหรือความปลอดภัยต่างๆของรถก็จะตอบสนองให้เหมาะสมกับถนนนั้น พร้อมกันนั้นเนี่ยระบบอำนวยความสะดวกทั้งหมดของรถเนี่ยก็ยังมีคงให้เหมือนเดิมนะครับ แค่ชาร์จไร้สายเรามีให้นะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องไปต่ออุปกรณ์พ่วงถ้าโทรศัพท์ของลูกค้ารองรับ เบาะทั้งคู่ก็จะเป็นในส่วนของเบาะไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแปดทิศทาง พร้อมกันนั้นตัวเบาะเนี่ยเราเพิ่มในเรื่องของหนังกลับเข้าไปให้นะครับทำให้ตัวเราเนี่ยติดกับเบาะมากขึ้น เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวเราก็จะไม่หลุดออกจากเบาะได้ง่าย ระบบเบรกมือไฟฟ้ามีให้พร้อม ช่องต่อไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ที่ด้านหลังก็มีให้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเวลาไปข้างนอกต้องการจะต่อไฟที่เป็นไฟบ้านก็จะสามารถใช้งานปลั๊กไฟที่อยู่ด้านหลังได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆก็มีมาให้ครบถ้วนสำหรับเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ในรุ่น Ranger Stormtrak นะครับถือว่าจัดเต็มและก็ครบมากที่สุดนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดของตัว Ranger นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะครับทำให้รถเนี่ยมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เบรกอัตโนมัติให้เมื่อคนขับเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น หรือว่าอยู่ในมุมอับก็แล้วแต่รถก็จะสามารถเบรกให้โดยอัตโนมัติ มีการเตือนการชนด้านหน้านะครับ มีเรดาร์ในการตรวจสอบและก็ดูแลให้ พร้อมกันนั้นรถยังดูแลในเรื่องของรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะครับ เมื่อเวลาคนขับเกิดการหลับในเนี่ยนะครับรถก็จะพยายามดึงกลับเข้ามาในเลนให้โดยอัตโนมัติ พร้อมกันนั้นเรายังมีระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังนะครับ เมื่อเวลาเราถอยหลัง มีอะไรสิ่งของอยู่ด้านหลัง มีเด็กเล็ก มีสิ่งของ มีวัตถุหรือจักรยาน รถเราก็จะสามารถเบรกให้โดยอัตโนมัติด้วยเหมือนกัน ตัวต่อมาเราเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้มีระบบล็อกความเร็วแบบรักษาระยะห่างให้ พร้อมกันนั้นยังมาพร้อมระบบที่เราเรียกว่า Stop and Go นะครับ หรือก็คือสามารถทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ไปต่อเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นั่นเอง และแน่นอนครับ ตัว Next Gen Ranger Stormtrak ตัวนี้เนี่ยเรายังให้ระบบช่วยสนับสนุนในการหักพวงมาลัยด้วย เมื่อเวลารถเกิดการเบรกฉุกเฉิน หรือการการรถคันหน้าอยู่ใกล้มากจนเกินไปเนี่ย รถเราจะมีการช่วย support ในเรื่องของการหมุนพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราหลบจากสิ่งกีดขวางได้ง่ายมากขึ้น เครื่องยนต์ที่เรานำมาใช้ในตัว Next-Gen Ranger Stormtrak นะครับ เป็นถือว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลท็อปสุดของเรานั่นเอง นั่นก็คือตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo หรือก็คือเทอร์โบคู่ ตัวนี้จะสามารถตอบสนองแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร มาในรอบที่ต่ำพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าขับขี่ได้อย่างง่ายดาย ควบคุมรถก็สามารถควบคุมรถได้ง่าย เพราะระบบพวงมาลัยต่างๆ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเอง สำหรับ Next Gen Ranger Stormtrak นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ เป็นรุ่นขับ สอง และก็รุ่นขับ สี่ โดยทั้ง สอง รุ่นเนี่ยใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ bi-turbo เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ออปชั่นแทบจะเหมือนกันทั้งหมด ราคาสำหรับตัวขับสองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนตัวท็อปสุดสำหรับตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัวขับสี่เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจที่สุดสำหรับตัว Next-Gen Ranger Stormtrak ครับ